สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ 442 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับ ในตอนที่ 442 เนี่ย เป็นตอนแรกเลยครับ ที่ที่ปรึกษาเสนอหัวข้อวิดีโอบล็อกให้ผมพูดครับ โห นี่เราอยู่กันมา 200 ตอน พี่เพิ่งมาเสนอหัวข้อให้ผมพูด ด้วยสาเหตุที่ว่า ตอนพี่ตรวจตอนที่ 441 พี่นึกถึงเรื่องที่ผมเล่าเรื่องหนึ่งได้ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ผมจะนำมาพูดในวิดีโอบล็อกตอนนี้น่าจะเตือนสติใครได้หลายคน ตอนที่ประเทศไทยประกาศพรกฉุกเฉินใหม่ๆ ช่วงประมาณต้นเกือบกลางปีที่ผ่านมา ผมรู้จักกับเพื่อนสนิทมากๆคนหนึ่งครับที่เรียนมาด้วยกัน เรียนในระดับไหนก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าก็สนิทกันครับ เขาทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ QC ครับ อยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง เขาเข้าไปที่โรงงานครับ ไปตามสายการผลิตขั้นตอนต่างๆ แล้วก็ตรวจเช็คค่าคุณสมบัติต่างๆ ของวัสดุ หรือว่าของสารเคมีซึ่งเป็น end product สุดท้ายก่อนส่งมอบให้กับลูกค้า คือหน้าที่ของเขาเนี่ยครับ เขาจะต้องเช็คเลยครับว่าก่อนที่มันจะส่งจากสายการผลิตนี้ไปสายการผลิตนี้เพื่อทำอะไรอย่างนี้ต่อไปเนี่ย มันอยู่ในคุณสมบัติที่ลูกค้าของบริษัทซึ่งเป็นนายจ้างของเขาต้องการหรือเปล่า แต่เนื่องจากว่าสารเคมีชิ้นนี้ครับมันหนักมากครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมาเป็นถังเบ้อเริ่มเลย หรือไม่งั้นก็เป็นกระสอบใหญ่ เขาจำเป็นที่จะต้องเดินเข้าไปในสายการผลิตครับ และหลายครั้งโรงงานไม่ได้ให้คนมาช่วยอำนวยความสะดวกให้เพราะทุกคนก็ต้องวุ่นกับสายการผลิตของตัวเอง เขาก็อาจจะต้องปีนขึ้นไปครับบนกองกระสอบพะเนินเทินทึกครับ เพื่อที่จะผลักเอากระสอบใบหนึ่งลงมา แล้วก็เปิดขึ้นมาเพื่อเช็ค หรือว่าอาจจะต้องเข็นเอาไอ้ตุ่มหรือไอ้ถังตรงนั้นเนี่ยครับไปที่ test station เพื่อทดสอบ เขาได้รับเงินเดือนจากโรงงานนี้ หรือว่านายจ้างรายนี้อยู่ที่ประมาณ6เกือบ70,000โคตรเยอะครับ เยอะกว่ากูในบางเดือนอีกนะ <laughs> โบนัสไม่ต้องพูดถึงครับ 3 เดือน โอ้ สุดยอดมาก คืออย่างนี้ครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยมันอาจจะเป็นอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝัน เพราะว่าโอ้เงินเดือนตั้ง 70,000 กว่าเนี่ยตอนที่คุณอายุประมาณ 30 กลางๆค่อนไปทางปลายเนี่ยมันเป็นอะไรที่เยอะนะ คือมันเยอะจริงแหละครับ มันเยอะจริง แต่เรื่องของเรื่องครับมันเกิดตรงที่ว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ เพื่อนของผมอยู่ดีๆรู้สึกปวดหลัง ตรงแถวๆก้นกบ ก็เลยเข้าโรงพยาบาลไปตรวจครับ ทีนี้เนี่ยครับตรวจไปตรวจมาหมอส่งเข้าเอ็กซเรย์ แล้วก็เข้าอะไรสักอย่างเนี่ยเครื่องอะไรสักอย่างซึ่งผมจำไม่ได้นะ ผมไม่รู้เกี่ยวกับการแพทย์รู้แค่ว่า เขาจะต้องผ่าตัดกระดูกสันหลังในส่วนที่ใกล้กับก้นกบครับประมาณสัก3หรือ4ท่อน เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของกระดูกสันหลังเสื่อม หรือว่าเรื่องของหมอนรองกระดูกอักเสบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ทีนี้เนี่ยครับ เขาก็ต้องพักฟื้นยาวตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงช่วงเดือนประมาณเมษามีนาประมาณนั้นไปปลายมีนาต้นเมษามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเมื่อเขาออกจากโรงพยาบาลมาแล้วกลับเข้าไปที่โรงงาน ปรากฏว่าเขาโดน HR หรือ Human Resource หรือฝ่ายบุคคลเรียกเข้าไปคุย ฝ่ายบุคคลแจ้งว่าตอนนี้เนี่ยคุณถูกย้ายตำแหน่งแล้วนะ เพราะว่าเขาหาคนมาแทนได้แล้วเนื่องจากคุณอยู่โรงพยาบาลนานเกินไปคนตรวจ QC มีไม่พอปรากฏว่าเนื่องจากที่นายจ้างเนี่ยรู้ว่าเพื่อนผมเนี่ยมันเป็นที่กระดูกสันหลัง เขาก็เลยเลื่อนให้เพื่อนผมเนี่ยไปอยู่ฝั่งที่เป็นเสมียนแทนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่น่าเกลียดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายหรือหัวหน้างานหรือหัวหน้าอะไรสักอย่างก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะสำหรับคนที่อายุ35กลางถึงปลาย แต่ว่าจุดที่แย่คือเงินที่เขาได้สำหรับการลงไปตรวจทำ QC ต่างๆ เขาไม่ได้ครับหายไปแล้วครับ 20,000 กว่าบาท แล้วก็สิทธิประโยชน์เนี่ยก็หายไปด้วยครับเพราะว่าค่าน้ำมันเอ่ยค่าล่วงเวลาจากการตรวจ QC จนดึกดื่นเอ่ยอะไรเอ่ยก็หายไปแถมโรงงานเนี่ยมันมีหลายโรงงานในตอนแรกเขาต้องทัวร์ไปทัวร์มาระหว่างโรงงานดังนั้นเลยมีค่าน้ำมันก็หายไปเหลือแต่ค่าเช่าห้องที่ออกให้ส่วนหนึ่งเพียงอย่างเดียว สิริรวมแล้วครับจาก6เกือบ 70,000 เหลือแค่ประมาณ 40,000 แตะนิดๆเท่านั้นเองครับ 40,000 ไม่ถึง 41,000 ด้วยซ้ำ และด้วยความที่ว่าคนที่อายุประมาณผมเนี่ยครับ มันอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างตัวแล้วไงทุกคนคิดว่าโอ้เรื่องของบ้านเรื่องของรถเรื่องของครอบครัวเนี่ยจะต้องเริ่มนิ่งและจะต้องเริ่มที่จะเก็บสะสมเงินเผื่อว่าเวลาที่ขึ้นอายุเลข5ขึ้นไปเนี่ยจะได้เริ่มอยู่ตัวอยู่สบายมากขึ้น และด้วยความที่ว่าเพื่อนผมเนี่ยมันก็มีทั้งรถ ทั้งบ้านที่กำลังผ่อนอยู่ บ้านนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับ20 ปีได้มาเพราะว่ามันไปเสือกซื้อบ้านแพงแล้วก็รถเนี่ยครับก็ผ่อนมาแล้วเนี่ยเหลืออีกประมาณสัก2 ปีมั้งก็เพิ่งเปลี่ยนคันไป มันก็เลยมาร้องไห้ร้องห่มให้ผมฟังครับวันนั้นพอมารู้เรื่องปุ๊บเนี่ย พอเลิกงานมันขับรถเที่ยวกลับมากรุงเทพเรียกผมไปกินข้าวกับมันแล้วมันก็ร้องไห้ให้ผมฟังแต่ทีนี้ครับสิ่งที่ผมเนี่ยฟังแล้วรู้สึกเอะใจมากก็คือ เขาใช้คำว่าเขารักองค์กรมากประมาณว่ามาสายก็ไม่เคยขาดเนี่ยมีแค่2ครั้งไม่เกินนี้ส่วนใหญ่แถมเนี่ยขาดแต่ละครั้งเนี่ยก็เป็นการลากิจล่วงหน้าทำทุกอย่างตามระเบียบบริษัทล่วงหน้าแจ้งก่อนล่วงหน้าเพื่อที่จะไปทำธุระส่วนตัวด้วย ดังนั้นมันมองว่าตัวของมันเองเนี่ยเป็นคนที่รักองค์กรเป็นคนที่องค์กรจะต้องรักมันและที่สำคัญครับ จากโบนัสที่มาได้3เดือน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 อยู่ทุกปีเนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่ามันกำลังโดนนายจ้างหรือบริษัทหรือโรงงานนี้ทรยศมัน สิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้ครับอาจจะเป็นอะไรที่แทงใจคนหลายๆคนผมบอกมันไปตามตรงเลยครับอย่างแรกคือนายจ้างเขาปราณีมึงมากแล้วที่เขาไม่ไล่มึงออก คุณลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเกิดว่า ผมยังมีธุรกิจอยู่ผมยังมีลูกจ้างอยู่แล้วผมเจอโควิด -19 ซึ่งข้องเกี่ยวกับงานอุตสาหกรรมบันเทิงไมซ์ละครเวทีแล้วก็งานอีเวนต์งานเสียงมืออาชีพจังๆแบบนี้ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยผมมีลูกน้องหนึ่งคนที่ลากิจขออภัยลาป่วยไปเข้าโรงพยาบาล แล้วออกมาในสภาพที่ไม่สามารถลงกลับไปทำงานเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ด้วยความที่ว่าธุรกิจผมกำลังขาดทุนย่อยยับผมจะเก็บลูกจ้างคนนี้ไว้ไหมครับ ผมไม่เก็บไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนผมมาทำงานกับผมในลักษณะนี้และในสถานการณ์เดียวกันผมคงจะให้เพื่อนผมออกครับ ตรงไปตรงมาและเอาเงินที่เป็นเงินชดเชยตรงตามกฎหมายไปด้วยและเนื่องจากว่าคุณทำงานกับเรามานานและคุณเป็นลูกจ้างที่ดีเยี่ยมเราจึงแถมเงินก้นถุงไปให้อีกจำนวนหนึ่งด้วย แต่บอกตามตรงนะกูไม่ให้มึงอยู่หรอกกูให้มึงออกทันทีเพราะว่ามึงไม่สามารถทำประโยชน์ให้กับกูเหมือนเดิมได้อีกแล้ว อันนี้คือสิ่งแรกที่ผมพูดออกไปครับและมันคือสิ่งที่บอกตามตรงว่าเพื่อนผมได้ยินปุ๊บเนี่ย มันน้ำตาไหลหนักกว่าเดิม อย่างที่สองครับ ผมบอกเลยว่า ผมได้ยินที่มันพูดว่ามันรักองค์กร มันรักบริษัทมากมันไม่เคยสายมันขาดแค่ปีละ2ครั้งมากที่สุดทำทุกอย่างตามกฎระเบียบบริษัทครบถ้วนแต่งตัวเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างตรงตามมาตรฐาน KPI ของมันก็ได้คะแนนที่ดีเยี่ยม ผมบอกเลยครับว่า รักองค์กรเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะ แต่องค์กรเนี่ยมันไม่เคยรักคุณครับ คืออย่างนี้ องค์กรเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเครื่องจักรทำเงินที่ผมพูดแบบตามประสบการณ์ที่ผมทำธุรกิจมาเลยนะ ผมมองว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันคือเครื่องจักรที่ปั่นเงินให้ผม เป็นสิ่งที่ผมรักที่จะทำอันนี้แน่นอนผมเป็น SME ดังนั้นเนี่ยผมจะรักในสิ่งที่ผมทำแต่ว่าสำหรับนายทุนคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้ แต่มันก็ยังเป็นเครื่องจักรปั่นเงินอยู่ดีครับ ข้างในนั้นมีเฟืองอยู่เต็มไปหมด ยิ่งบริษัทใหญ่ยิ่งโรงงานใหญ่ยิ่งธุรกิจขนาดใหญ่เฟืองก็จะเยอะตามไปด้วยครับ ทีนี้เนี่ยครับ คนที่อยู่วงนอกสุดเฟืองซี่ที่หยาบที่สุดเนี่ย มันเป็นเฟืองที่ต้องรับแรงต่อซี่เยอะที่สุดถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเฟืองนั้นมันเสือกสึกหรือมันเสือกแตกขึ้นมา คำถามคือตัวองค์กรเนี่ย มันจะรันต่อไปได้ไหม คำตอบคือรันได้ในหลายกรณีใช่ไหมครับแต่รันแล้วอาจจะติดขัดครับอาจจะต้องเสียงบประมาณในการซ่อมบำรุงไอ้ส่วนที่มันสึกหรอออกไปดังนั้นจุดที่ดีที่สุดครับก็คือเปลี่ยนเฟืองก้อนนั้นออกครับ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าองค์กรจะไล่มันออก ก็เป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกันครับ ผมจึงบอกมันไปว่า มึงรักอาชีพมึงได้มึงรักงานที่มึงทำได้มึงรักสิ่งปลูกสร้างของนายจ้างมึงได้มึงรักบรรยากาศของการทำงานของมึงได้แต่สิ่งที่มึงรักไม่ได้คือมึงอย่าไปรักนายจ้างมึงตรงๆหรืออย่าไปรักองค์กรตรงๆเพราะองค์กรเนี่ยมันไม่ได้มีจิตใจที่จะโอบอ้อมอารีให้กับลูกจ้างทุกคนไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำธุรกิจแบบหวังผลกำไรไม่ได้ผมต้องการให้คุณคิดแบบนายจ้างแค่นี้ครับอย่างที่หนึ่งครับคุณรักในอาชีพของคุณ อย่างที่สองครับคุณรักในงานที่คุณทำสองอย่างนี้พอครับคุณไม่ต้องไปรักองค์กรหรือเครื่องจักรผลิตเงินเหมือนกับนายจ้าง เพราะรักไปแล้วส่วนใหญ่แล้วคุณเป็นแค่เฟืองเฟืองหนึ่งที่อยู่ในเฟืองหลายสิบหรือหลายร้อยชิ้นที่ต้องทำงานสามัคคีร่วมกัน และถ้าเกิดว่าเฟืองซึ่งเป็นตัวคุณมันเสือกมีปัญหาขึ้นมามันเริ่มสึกหรอหรือมันเริ่มที่จะต้องอาศัยค่างบประมาณในการบำรุงมากขึ้นเขาอาจจะปล่อยคุณออกไปแล้วเอาเฟืองใหม่มาเสียบแทนก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่านายจ้างคิดจะให้คุณออกหรือกดดันจนคุณออกเนี่ย คุณออกไปแต่ถ้าเกิดตราบใดที่คุณยังรักสิ่งที่คุณทำคุณรักอาชีพที่คุณทำ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นเฟืองของเครื่องจักรผลิตเงินที่อื่นได้ หรือคุณอาจจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นคนผลิตเครื่องจักรผลิตเงินแล้วก็จ้างคนอื่นเข้ามาทำงานให้คุณก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า ลูกจ้างต้องรักองค์กรต้องผูกพันกับองค์กรเลย แต่ทีนี้ครับผมไม่ได้บอกให้คุณใจไม้ไส้ระกำกับองค์กรนะครับผมไม่ได้บอกให้คุณทำงานไปเป็นวันๆนะทำแบบวันต่อวันเช้าชามเย็นชามไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้าคุณฟังผมให้ดีรักในงานที่คุณทำรักในอาชีพที่คุณทำ มันคือสิ่งที่คุณจะต้องคิดเสมอ และถ้าเกิดคุณคิดเสมอว่าคุณรักในสิ่งที่คุณทำคุณรักในอาชีพที่คุณทำเนี่ยคุณต้องทำมันออกมาได้ดีถูกไหมครับ คุณจะมีความรู้สึกว่าวันแต่ละวันเวลาผ่านไปช่างรวดเร็วยิ่งนักเพราะว่าฉันทำในสิ่งที่ฉันรักและทุกครั้งครับงานมันจะออกมาดีครับ ถ้าคุณ มีสองสิ่งที่ผมย้ำอีกรอบนะนี่เยอะมากเลยนะ คุณ จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแน่นอนไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในบริษัทใดกับนายจ้างใดหรือคุณจะประสบความสำเร็จหลังจากที่คุณออกมาเปิดเองก็แล้วแต่คุณเลยครับแต่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ย คุณรักในอาชีพของคุณคุณรักในสิ่งที่คุณทำ มันจะเหมือนกับคำที่มันดูทันสมัยครับที่หลายๆคนชอบพูดกันณปัจจุบัน passion หรือแรงปรารถนานั่นเองครับ สวัสดีครับ